โอ้โห ข่าวใหญ่นะครับ ข่าวใหญ่เลยนะครับ แชทหลุดนะครับ งานเข้าแล้วนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากใหม่ชลวันนะครับ เอฟ ซี ครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะครับ โอ้โห งานนี้ อาจจะมีการถูกฟ้องกันได้ครับ เมื่อแชทนี้ออกมาเปิดสู่สาธารณะ ทุกท่านครับ ไปกล่าวหาว่าเขาเป็นแมงดาไม่ได้นะครับ ผิดนะครับ วันนี้สิครับ เราต้องเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมา ในเมื่อมันมีกระแสตรงนี้ เราก็ต้องเสนอข่าวนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากช่องใหม่ชลวันครับ เครดิตใหม่ชลวันนะครับ ไปกดติดตามกันให้เยอะๆ พวกคุณจะได้เห็นความจริงหลังจากนี้ อ่ะ ย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นนิทาน กดไลค์ให้ผมแล้วก็กดหัวใจสามดวง กรุณากดไลค์ผมด้วยครับ ตอนนี้ช่องก็ถูกโจมตีอย่างหนักเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับนะ มาครับ ล่าสุดนะครับ แชทหลุดนะครับ สิ่งที่ผมจะอ่านต่อไปนี้ ผมแต่งขึ้นมาเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับใครนะครับ ไทเกอร์หรือดำแจ๊ะเป็นแค่ตัวละครที่ใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ล่าสุดนะครับนะ จระเข้นะครับ ได้โพสต์นะครับนะ พี่ไทเกอร์เป็นแมงดาค่ะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เคยบอกไว้ โอ้โห แชทหลุด สิ่งที่ผมจะอ่านต่อไปนี้ผมแต่งขึ้นมาเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับใคร เป็นเพียงแค่นิทาน ถ้าเนื้อหามันเป็นตรงกับใครผมไม่ทราบ เพราะว่าผมแต่งขึ้นมาเอง ผมมโนขึ้นมาเอง ต่อแต่นี้เราจะได้เจอกัน ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย ต่อไปนี้ไม่มีอะไรเศร้าอีกแล้วนะคะ ใครกล้ากัดฟาดเลยค่ะ เน็ตหนูโหลมด้วย เฮ้ย หงุดหงิดจังเลยค่ะ ฮ่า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 คนตอบบอกว่า อยากคุยด้วยครับ ไม่มีเพื่อนเลยพี่เหงามากเลยนะคะ อีแจ๊ะในฐานะนี้ อีดำแจ๊ะ หรืออีกุลา ตอบว่า หนูยุ่งเรื่องพี่รอเรือนะ นะครับ งานนี้สิครับนะ สนุกแล้วครับ สนุกแล้วนะครับนะ หนูยุ่งเรื่องพี่รอเรืออยู่นะ นะ พี่ไทเกอร์ไม่โอเคนะพี่ พี่ไทเกอร์ไม่โอเคนะพี่ อย่าไปคุยกับเขานะคะ เขาเป็นแมง แมงอะไรเนาะ แมงกุจี้เหรอ แมงอะไรอะ แมงกินูน หรือแมงดา หรือแมงอะไร หืม ทุกคนเข้าใจไหมว่ายังไง นะครับ โอ้โห คอมเมนต์ โอ้โห คอมเมนต์ อืม อุ้ย ใช่จริง เขาโทรคุยอะ โอ้โห ปากเน่าว่าใครไปช่วย อีแจ๊ะ จะบอกว่าตูไม่ได้ขอ ขอให้ตูเอง คนอะไรสุดยอดแท้ เอาแบบนี้ ยี่สิบขยุมสลึงนี่ว่า อุ้ย อ้าว คนอื่นเป็นแมงดา แต่แม่ไม่ใช่แมงดานะ งานเข้าแล้วตีครับ นะ งานเข้าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นแมงดากันแน่ แต่ผมว่า แต่ผมว่านะ อีดำแจ๊ะเนี่ย เจ้าแม่เลยนะ เป็นพญาแมงดานะเนี่ย เจ้าแม่แมงดาเนี่ย นะ โอ้โห แชทหลุดจ้า แบบนี้นะครับ อาจจะโดนคดีเพิ่ม ที่ชัยนาทก็เป็นได้ ใครไม่รู้นะ ไทเกอร์ที่ไหนไม่รู้นะ อาจจะโดนคดีเพิ่ม ที่ชัยนาทก็เป็นได้ ไปกล่าวหาว่าเขาเป็นแมงดา ชื่อเต็มๆค่ะ ชื่อเต็มๆเลยนะคะ แล้วแชทตอนนี้กำลังจะค่อยๆทยอยทยอยปล่อยออกมาค่ะ นะคะ ใจเย็นๆนะคะ ทีละ step step นะคะ โอ้โห ตายแล้ว ทีนี้ก็อยู่ที่ไทเกอร์นะ ว่าไทเกอร์จะฟ้องหรือเปล่า ใช่ป่ะ เออ อยู่ที่ไทเกอร์นะ ว่าไทเกอร์จะเอายังไงต่อไป นะ อันนี้ริวขอไม่ยุ่ง แต่ริวขอเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาในนิทานเรื่องนี้ นะครับ นะ ให้มันเดินทางมาเที่ยวชัยนาทก็ดีไกลหน่อย อืม เลยมาชัยนาทก็ได้มาทางเดียว มาราชบุรีอีก อะไรไม่มาทางเดียวไปเลย การสังขะ มันจะได้มาทีเดียว เข้าใจปะ อืม โอ้โห เอฟ ซี ครับ งานเข้านะ ช่วงนี้ครับ โอ้โห อีนี่
ไหน
เฮ้ยดินดิ
ไม่ขึ้นสตรีม
<laughs> บุหลันดินค่ะ สู้ๆ โอ้โห นะครับนะ ทัวร์ลงนะครับ แบบนี้เสี่ยงมากๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
อืม ทัวร์ลงนะครับ ผมบอกให้นะครับ อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ซีครับ ทัวร์อาจจะลงได้นะครับผมต้องนำเรียนตามนี้ทัวร์ลงไม่ว่าหมายศาลอาจจะไปลงก็ได้ ต้องเดินทางมาแล้วนะทีเนี้ย ได้เดินทางสมใจแล้ว นะครับได้เดินทางสมใจแล้วนะคะ อุ๊ยแมงดาแรงนะคะ อย่าไปด่าใครเขาคำว่าแมงดาเข้าค่ะ แมงดาเข้าข้อนะคะ ไปหาเขาไปแมงดาไปเกาะผู้หญิงอะไรเงี้ยคือแมงดามันมันสื่อได้หลายอย่าง แมงเนี่ยแมงอะไรอะ แปลว่าเขาเป็นแมงอุ๊ยเดี๋ยวมีออกมาอีกใจเย็นต่อเนื่อง อี พี ที่สอง ใจเย็นๆเดี๋ยวจัดให้เต็มคาราเบล ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอนะนะแจ๊ะ นะครับ มุกดาหารเดินทางมาชัยนาท ห้าร้อยฝากิโล ไปกลับพันฝากิโล แล้วทีนี้สาวผมแดงไม่ได้ช่วยค่าทนายแล้ว ไม่ได้ช่วยนู่นนี่นั่นแล้วทำยังไงทีนี้ ต่อไปก็เป็นถึงคิวของพี่พี่เนซี่สิ พี่เนซี่ ใช่ป่ะพี่เนซี่ใช่ป่ะ จริงไหมครับในนิทานเรื่องนี้โอ้ยชีวิต อะไรจะขนาดนี้สปอนเซอร์ก็ไม่มีก็ต้องเดินทางอีก ไหนจะโดนเรื่องสรรพากรอีกโอ้ย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ นะจ๊ะ โอเคนะครับนิทานนะนิทานนะใครเข้าพิมพ์ชื่อบริษัทผมรับผิดชอบนะนิทาน